สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถไถรุ่น M8540 นะครับ รถ ขนาด 85 แรงนะครับ มีอุปกรณ์ใบดันหน้า และผาน 3 ตาช้างนะครับ คันนี้รถมีปรับ สภาพนะครับ เก็บสีแล้วก็เปลี่ยนยาง4เส้นนะครับ รถสภาพกลางๆนะครับ ไม่ได้ว่าดีมาก เพราะว่าชั่วโมงทำงานอยู่ประมาณเกือบๆ 4,000 ชั่วโมงนะครับ แต่รถก็ถือว่าก็ ทำงานได้ปกตินะครับ ระบบเครื่องเกียร์ไม่หลุด ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังก็ทำงานปกตินะครับ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ คืออาจจะ สามารถ service ได้เบื้องต้นนะครับ รั่วซึมมีบ้างนะครับ เพราะรถมีอายุการใช้งาน อันนี้ผมลองระบบการทำงานให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ รถถือว่าสภาพกลางๆ ราคาก็กลางๆกันนะครับ ราคานี้ปกติ ก็จะอยู่เป็นเรทของ M70 นะครับ ระบบเครื่องเกียร์นี่ผมลองนะฮะ ลองคันนี้ลองอยู่ประมาณร่วมๆชั่วโมง เกียร์ก็ไม่มีหลุด ระบบไฮดรอลิกก็ปกตินะครับ ปกติ M85 นี่ผมจะขายอยู่ประมาณ 500,000 ปลายๆถึง 600,000 ต้นๆนะครับ คันนี้ก็ลงมาอยู่ประมาณ 400,000 กลางๆ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดพูดถึงว่า สภาพรถกับราคา ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงก็ แนะนำให้ เข้ามาทดลองขับดูก่อนนะครับ ชอบใจ ถึงค่อยตัดสินใจครับ อันนี้เราก็บอกกันตรงๆ ดีก็บอกว่าดี ไม่ดีก็จะบอกว่าไม่ดียังไงนะครับ อันนี้คือผม ลองระบบการทำงานเบื้องต้นให้ดูก่อน ก็ถือว่าโอเคนะครับ น้ำหนักคลัตช์ ระบบไฮดรอลิก น้ำหนัก พวงมาลัยเวลาหมุนซ้ายหมุนขวาก็ปกตินะครับ ก็ สำหรับคนที่รับได้ดีกว่าครับ ราคานี้ก็อย่าไปคาดหวังเยอะครับ เอาไปใช้งาน ราคากลางๆนะครับ 469,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้น สนใจโทรมาได้ครับ 099-494-5351 ขอบคุณครับ